สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับกระผมเท่านินจาพารวยนะครับ วันนี้กับผมจะมานำเสนอสูตรเด่นบนนะครับ มี2สูตรครับวันนี้ครับสูตรเด่นบน2ตัวแล้วก็สูตรเด่นบน3ตัวนะครับนำมาฝากท่านนะครับเป็นสูตรที่มีวิธีคิดง่ายมากครับเห็นว่าเป็นสูตรที่มีวิธีคิดง่ายๆกับผมก็เลยจะนำมาแบ่งปันนะครับนำเสนอแก่ท่านสมาชิกนะครับขอให้ท่านสมาชิกนะครับ เมื่อเข้ามาดูแล้วนะครับก็ขอฝากนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องเท่านินจาพารวยให้ด้วยนะครับเพื่อว่าเราจะได้มีช่องทางไว้แบ่งปันข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับกับผมก็จะได้มานำเสนอแนวทางแบบนี้เป็นประจำประจำนะครับสูตรเด่น2ตัวบนนะครับสูตรเด่น2ตัวล่าง4ตัวบน4ตัวล่างหรือไม่ก็ ปักหลัก10ล่างปักหลัก10บนนะครับหน่วยล่างหน่วยบนอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้มาแบ่งปันกันนะครับผมคิดได้ค้นได้หรือหาเจอนะครับสูตรแปลกๆใหม่ๆก็จะนำมาเสนอท่านแบบนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาชมกันเลยนะครับครับก่อนอื่นก็ขอฝากคำเตือนนะครับครับแนวทางสำหรับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเป็นแนวทางทางด้านสถิติตามความน่าจะเป็นนะครับครับคิดค้นตามหลักการทางสถิติตามความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมข้อมูลทุกๆครั้งด้วยนะครับมาชมวิธีคิดวิธีทำกันเลยครับ เอาเลยครับนะครับเราก็มาเริ่มกันตั้งแต่ งวด270นะครับ270นะครับสูตร3ตัวก่อนนะครับเด่นบน3ตัวได้6 7 8นะครับ270ก็ติดเลข7นะครับ ครับแล้วก็มางวด787นะครับอันนี้ก็ทำได้5 6 7ก็ติดเลข7นะครับครับงวดต่อมานะครับ272นะครับก็ทำได้0 1 2ก็ติดเลข2นะครับ ครับและมางวดนี้นะครับเราจะเริ่มสูตร2ตัวนะครับเด่นบน2ตัวเริ่มนะครับสูตรนี้นะครับทำง่ายๆทั้ง2สูตรนะครับครับพอผมเห็นเพื่อนส่งมาปุ๊บผมก็ดูพิจารณามันง่ายดีครับก็นำมาแบ่งปันทันทีเลยนะครับ ครับ อันนี้นะครับ3ตัว งวด579นะครับ3ตัวทำได้6 7 8นะครับก็ติดที่เลข7ครับส่วน เด่นบน2ตัวทำได้8กับ9ก็ติดที่เลข9นะครับนี่ครับออก579นะครับครับงวดถัดมานะครับออก972นะครับ972สูตร3ตัวได้6 7 8นะครับ สูตร2ตัวได้6กับ7เนี่ยครับผมเห็นสูตร2สูตรนี้มันจะออกมาคล้ายๆกันเวลาเราทำนะครับเราทำเสร็จแล้วแต่ตัวเลขมันจะออกมาคล้ายๆกันผมก็เลยนำมาแบ่งปันท่านสมาชิกนะครับถ้าเผื่อท่านจะชอบหรือว่าสนใจสูตรแนวนี้นะครับเอาไว้คิดเอาไว้ทำเอาไว้ย้อนสถิติหาข้อมูลนะครับเพื่อเอาไว้เป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ครับงวดนี้ออก972นะครับสูตรนี้ติด7สูตรนี้ก็ติด7นะครับเพราะว่ามันทำได้คล้ายๆกัน ครับแล้วก็มางวด861นะครับ861สูตร3ตัวได้901นะครับ แล้วก็สูตร2ตัวได้8กับ9นะครับแต่ว่างวดนี้ สูตรนี้ติด1นะครับสูตรนี้ติด8ที่หลักร้อยนะครับครับ งวดนี้จะเป็นอย่างนี้งวดถัดมานะครับงวดถัดมาเลยนะครับงวด517นะครับ เนี่ยครับงวด517ออกมาคล้ายๆกันอีกแล้วนะครับสูตรเด่น2ตัวได้7กับ8นะครับส่วน สูตร3ตัวได้6 7 8นะครับนี่ครับชน7กับ8อยู่ตรงนี้แล้วเลขที่ออกก็คือ517นะครับมันมาตัวชนนะครับแบบนี้ครับท่านสมาชิกครับสนอกสนใจแนวทางแบบนี้นะครับ ก็ ขอเชิญท่านสมาชิกเข้าดูเข้าชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระผมไว้เลยนะครับเพื่อจะได้ รับข้อมูลรวดเร็วทันใจนะครับ <laughs> ครับ และก็งวดมาต่อมานะครับงวดนี้มันเป็นงวดที่ออกผ่านไปเมื่อเร็วๆนี้เองครับ งวดที่ผ่านมานี่เองนะครับมันออก725นะครับ725แล้วทีนี้ สูตรนี้ได้เด่น789นะครับ สูตร2ตัวได้1กับ2นะครับ อันนี้ออก725นะครับอันนี้ติด7หลักร้อยอันนี้ติด2นะครับครับ สังเกตดูนะครับสูตร3ตัวนี้มันจะมา2ตัวท้ายบ่อยมากเลยนะครับบ่อยมากๆครับให้สังเกตครับนี่ครับสูตรที่2นี่ก็จะเป็น2ตัวท้ายนี่ครับมาบ่อยที่สุดนะครับมีงวดนี้งวดเดียวที่มันหลุดมาเป็นหลักร้อยนี่แหละครับมันมาตัวแรกครับนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยสองสูตรนี้พิจารณาแล้วมันคล้ายๆกันมากครับก็เลยนำมาแบ่งปันนะครับ นี่งวดถัดไปครับท่านสมาชิกครับงวดวันที่1สิงหาคมนะครับ1สิงหาคม2564นะครับ งวดที่จะออก1สิงหาคม2564สูตรเด่น3ตัวได้2 3 4สูตรเด่น2ตัวได้3กับ4นี่ครับที่ผมบอกว่าให้สังเกต2ตัวหลังนะครับ ให้สังเกต2ตัวหลังนี่ครับ3กับ4ชนกันนะครับครับ นี่ครับมันเป็นแบบนี้แคปไว้นะครับเพื่อนสมาชิกครับครับแคปไว้นะครับต่อไปผมจะบอกวิธีคิดสูตรนะครับ ครับวิธีคิดสูตรก็ง่ายๆนะครับเป็นสูตรที่คิดง่ายนะครับผมจึงตัดสินใจนำมาแบ่งมาปันกันเพราะว่าสูตรมันคิดง่ายเหลือเกินครับ ครับสูตรที่1นะครับให้ใช้หลักหน่วยท้ายครั้งที่1นะครับให้ใช้หลักหน่วยท้ายครั้งที่1ครับ งวดที่แล้วออก2 2 3นะครับหน่วยท้ายครั้งที่1ก็เอาเลข3หลักหน่วยนี้ยืดเลยครับนี่ครับยืดมาเป็น3กับ4แค่นี้ครับ ครับเอาหลักหน่วย นะครับท้ายครั้งที่1ยืดมาเป็น3และ4แค่นี้เองครับง่ายๆกับสูตรที่2นะครับก็ให้ใช้หลัก10ล่างบวกด้วย5นะครับเป็นเลขคงที่นะครับ10ล่างบวก5ทุกครั้งครับ7มันงวดที่แล้วมันออก70นะครับ70ก็เอา7บวก5ก็ได้2 3 4ก็แค่นี้ครับง่ายๆครับง่ายๆเลยนะครับนี่ครับ สมาชิกแคปไว้เลยนะครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับแคปไว้เลยนะครับท่านใดสนอกสนใจแนวทางแบบนี้นะครับแคปเอาไว้นะครับกระผมก็จะนำมาแบ่งปันท่านสมาชิกทางช่องเท่านินจาพารวยแบบนี้เป็นประจำประจำนะครับ ครับขอความกรุณาจากเพื่อนสมาชิกทุกท่าน FC ทุกท่านนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับถ้าหากว่าท่านสนอกสนใจแนวทางนี้นะครับ วิธีคิดค้นหาสูตรหาตัวเด่นหาเลขชุดเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเด่นบนชุดเด่นล่างนะครับไม่เกิน6ชุดนะครับ3ชุดมั่ง4ชุดมั่ง2ชุดมั่งนะครับ ไม่เกิน6ชุดนะครับและสูตรก็มีเด่น2ตัว3ตัว4ตัว6ตัวก็มีนะครับกับปัก10ปักหน่วยมีหมดครับถ้าท่านสนใจก็ เชิญเลยนะครับติดตามนะครับรับดูรับชมทางเช่าท่องเช่าเท่านินจาพารวยนะครับ <laughs> วันนี้กาแฟเป็นเหตุอีกแล้วนะครับลิ้นพันกัน <laughs> ครับโดบกาแฟหนักไปหน่อยละมั่ง <laughs> ครับก็ขอ จบลงเพียงเท่านี้นะครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบพระคุณแล้วก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีทุกๆท่านนะครับ